ได้หลาย หัวมันก็บักใหญ่หนึ่ง
โอ้ แฮ่งค่ำแฮ่งเฮ็ด เอา แฮ่งค่ำแฮ่งดึง แฮ่งดึงแฮ่งหัวใหญ่ เอา
มีแต่ป่าหญ้า พู้น พวกมีแต่หัวมัน หญ้าคุมมันค่ะพี่น้อง
นั่น หญ้าคุมมันครับ มีแต่ป่าหญ้านะครับ ตอนไถนะครับ จนบ่เห็นรถครับ ตอนหัวมันนะครับ ขึ้นมา ดึงจนสิบ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ เอา พู้นครับ
มันคุมหญ้าค่ะ หญ้าคุมมัน
หญ้าคุมมัน
โอ้
เฮ็ดมันก็เมื่อยครับ
เมื่อยก็ม่วนค่ะ เป็นอาชีพที่มักค่ะ
แม่นอยู่บ่ เมื่อยก็ม่วน เอ้า อุ้ย